เฮานั่งคุยกันเรื่องหัวนนตั้งละพักทิ้งรังนั่งจำได้หรือลืมแล้วนอสาธุเด้อคือพ่อวันนั้นเนี่ยใครหัวใจพี่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตละของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายที่เป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมสองเมื่อไหร่สิล้นเมื่อไหร่สิพ้นละจอดจับบทฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะทาจะหล่นลงเห็นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่หมดสิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาช้างเจ้าจงเกินมา ขึ้นมาบางเงินฟันมองเก่ามาเห็นหน้าเจ้าละคนพออย่ารอให้คิดพอละคนส่งนะนะให้คิดพอคนส่งนะนะเจ้ามักมันใช่ส่งขึ้นนะน้อง
เต็มพื้นที่นะครับ วันนี้
ให้ส่งเกิ
คันนี้เป็น dmax 4 ประตูตู้พื้นนะครับ
น นางน้องเอ๋ย
จากชลบุรี12 นิ้ว Exad แรงทุกวัตต์สะใจ 100% นะครับ ลำโพงของแบรนด์งานของแบรนด์ orion นะครับ ปรับจูนถูกต้อง นะครับ งานติดตั้งถูกต้องสินค้ามีคุณภาพ ได้เสียงดีแน่นอนนะครับ หลายคนยัง ให้ความสำคัญกับงานติดตั้งน้อยเกินไปนะครับ แต่ให้ความสำคัญกับการเลือกใช้ของดี นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เสียงที่ดีนะครับ ฉะนั้น ให้ความสำคัญกับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพ อย่าลืมให้ความสำคัญกับงานติดตั้งที่ดี และการปรับจูนที่ดีด้วยนะครับ ท่านจะได้ฟังสินค้าเต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าทำไม่เป็นทว่าก็เหมือนกับว่าเสียของนั่นแหละครับ ใช้ของดีงานติดตั้งต้องดีด้วยนะครับคราวนี้เป็นตู้พื้น นะครับ งานแบนตู้แบนพาร์ทงานอะคริลิกนะครับ สูตรพิเศษของ ks sound รับประกันได้เลยครับว่าเบสสะใจแน่นอนนะครับ ตามสโลแกน Exad เลยครับ แรงทุกวัตต์สะใจ 100% นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ